สวัสดีครับผมพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ วันนี้ก็จะมีพระสมเด็จนะครับ เนื้อโลหะนะครับ ลงรักแดงนะครับ ลงรักแดงหลังภาษาจีนนะครับ มาให้ชมกันนะครับ ก็มีกันอยู่ 5 องค์ เดี๋ยวก็จะให้ชมกันทีละองค์นะครับเดี๋ยวก็ว่าแล้วก็เอาองค์ที่ 1 เลยนะครับ เพื่อไม่ให้การไม่เสียเวลานะครับ หลังภาษาจีนนะครับ ลงรักแดง สวยงามครับ เนื้อดีสวยมากๆนะครับ แต่ลงรักแดงลงไว้รักหนามากๆครับ เหมือนคล้ายๆกับ คล้ายๆถ้าพูดถึงคล้ายๆก็คือเหมือนกับเขาเรียกอะไรสนิมแดง แต่ไม่ใช่หรอกอันนี้เป็นรักแดงเพราะสนิมแดงก็อีกอย่างหนึ่งผมก็มีสนิมแดงอยู่หลายองค์เหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่พระสมเด็จ เป็นพระท่ากระดาน เดี๋ยวค่อยเอาออกมาว่า เดี๋ยวจะออกมาให้ดูแล้วกัน แล้วก็จะให้เช่ากันนะครับว่าใช่สนิมแดงไหมเพราะผมก็ลองดูแล้วลองงัดดูแล้วมันก็คล้ายสนิมอะครับผมโอเค วันนี้ก็มาเสนอกันประมาณ 5 องค์นะครับผมขอบคุณนะครับ ถ้าชอบก็ทักไลน์มาได้นะครับ ชอบไม่ชอบก็ทักไลน์มาสอบถามได้นะครับ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ก็แค่อยากจะให้ได้ทุกคนได้มีโอกาสได้เห็นแล้วก็ได้รู้ว่ามันมีอะไรอยู่บ้างนะครับโอเค ขอบคุณมากครับผม ครับ สวัสดีครับ